กรรดาท่านส่งมาให้ให้ชาวไทยเร่งสร้างผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์เออที่ผ่าเอนีทำเรือลุยเรือหรือหลังขมวะนะเรือไปชั่มเบ็ดทำชุดรับแขกวชุดรับแขกหรือชุดไล่แขกวะเนี่ย เฮ้ยทำไมทำไมทำเขียนทำเขียน<ท>เอาไงต่อดีละ่ะผู้ใหญ่ไะส,สีหัวมันถามว่าไอผลิตภันนี่มันอะไรอ่ะผู้ใหญ่ลีคิดออกทันไดผลิตภันนั้นใสคือหมากิ้มฝันธรรมดาหมากิ้มฝันหมากิ้มฝัน ทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าไร้ปัญญาทุนที่ได้มาก็ไม่เหลือเร่งสร้างทุนทางปัญญาพัฒนาเศรษฐกิจชาติสนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงไทยผู้เศรษฐกิจไทยใกล้ชิดจุมชน